โอ้แล้วทหารก็ไปงี้เลยเหรอ โอ้แต่เหมือนการทุกการกระทำในเมืองนี้เหมือนมองเป็นละครนะเหมือนเขาจะบอกพวกเราประมาณนี้นะ
もう行っちゃったぞ。
จะจู่ๆก็บอกจะไปก็ไปเลยเหรอเป็นเทพที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลยแฮะแต่พวกเรายังไม่ทันได้ถามอะไรเลย
なんかよくわからない神だったな。質問する暇もなかったし、
เอาไว้ว่ากันอีกทีละกันเพราะบรรยากาศเมื่อกี้นี่มันค่อนข้างจะแบบ
話はまた今度だな。さっきのあんな雰囲気じゃ。
ขอบคุณที่ช่วยพวกเรานะเรนนี่
大したことじゃないよ。たまたまそんな法律があることを知っててね。
ไม่หรอกฉันก็แค่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีบทบัญญัติทางกฎหมายแบบนี้ด้วย
君たちのために念のため
เพราะงั้นเลยช่วยพวกเธอเตรียมตัวนิดหน่อยฉันก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะได้ใช้นะ
準備をしておいたのさ。まさか本当に役に立つなんて思ってもみなかった。これでフリーナ様がどんな神なのか分かっただろう。
ตอนนี้พวกเธอคงเห็นแล้วสินะว่าท่านฟูริเน่เป็นเทพแบบไหน
時々、
บางครั้งท่านก็ทำตัวแปลกประหลาดแต่บางครั้งก็ยังคุยด้วยมีเหตุผล
わけがわからなくなるけど、一応は理屈が通じる。
ค่อนข้างแปลกเลยล่ะ
ところでリネ、
จะว่าไปเลยเน่ฉันเพิ่งรู้ว่านายเป็นนักมายากลผู้ยิ่งใหญ่เลยนะเนี่ย
お前ってすっごいマジシャンだったんだな。歌劇場でパフォーマンスとかやるのか？
แถมจะไปจัดแสดงในโรงอุปรากรด้วยอ่ะ
<laughs> 単にちょっとしたトリックが見せられるだけさ。
<laughs> ฉันแค่เล่นมายากลทริค เล็กๆน้อยๆเพื่อหาเลี้ยงชีพเท่านั้นเอง
それを使って生計を立ててるだけだよ。
ส่วนเรนเน็ตก็เป็นผู้ช่วยของฉัน
マジけど、実はフォンテーヌ最高のホールである歌劇場でパフォーマンスを行うのは
นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้รับเกียรติให้แสดงที่โรงอุปการากร สถานที่ที่มีเกียรติที่สุดของฟอนเทน
今回が初めてなんだ。
あれ？でもそういや、
เอ๊ะแต่ก่อนหน้านี้เราได้ยินมาว่าโรงอุปรากรเป็นศาลพิพากษาของฟอนเทนไม่ใช่เหรอ
歌劇場ってフォンテーヌの法廷なんじゃなかったか？
事件の審理がないときは
เมื่อไม่มีการพิจารณาคดีที่ต้องแสดงต่อหน้าสาธารณชน
様々な公演が行われるんだ。
โรงอุปการมักจะถูกใช้เป็นที่จัดแสดงในฟอนเทน
フォンテーヌじゃもともと審判と公演の境界が曖昧だからね。
เส้นแบ่งเขตขอบระหว่างการพิพากษากับการแสดงน่ะค่อนข้างจะคลุมเครือ
そうだ、
อ๋อโอเค
これも何かの縁だし。
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้ในเมื่อบังเอิญได้รู้จักกันแล้ว
旅人パイモン、君たち二人を
งั้นนักเดินทางแล้วก็ไพมอน
公演のお客さんとして招待したいんだけど、
ฉันขอเชิญเพื่อนใหม่อย่างพวกเธอสองคนมาชมการแสดงได้ไหม
どうだい？
ได้ดิจัดไป
お兄ちゃんは知り合いが多ければ多いほど
พี่ชายของฉันน่ะเป็นประเภทที่ถ้ามีคนรู้จักเยอะก็จะยิ่งตื่นเต้นน่ะ
テンションが上がるタイプ。ひひ、いい
เอาสิยังไงตอนนี้พวกเราก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว
な。どうせしばらくやることはなさそうだし、
แถมตอนแรกก็อยากไปที่โรงอุปรากรอยู่แล้วด้วย
それにもともと歌劇場に行くつもりだったからな。
ฉันเองก็อยากไปนะ
それはよかった。
งั้นก็เยี่ยมไปเลย
だったらしばらく一緒に行動しようよ。
งั้นพวกเราก็ไปด้วยกันเถอะ ฉันจะได้นำทางให้พวกเธอด้วย
道案内もしてあげるからさ。あ、
แต่ตอนนี้ฉันมีเรื่องที่ต้องทำก่อนนะ
でもまだやることがあるから、とりあえずそっちを。
ถ้ามีเรื่องที่พอจะช่วยได้ก็บอกพวกเราได้นะ
本当かい？じゃあ遠慮なく。
จริงเหรองั้นไม่เกรงใจเลยนะ อ่าฮะ
これ、
กลัวมันไม่เกรงใจจริงๆอ่ะ
マジックポケットっていうマジック道具なんだけど、
ของสิ่งนี้เป็นอุปกรณ์มายากลที่เรียกว่ากระเป๋ามายากล
これをここにいる人たちに配ってきてくれないかな。
ก่อนอื่นช่วยฉันแจกจ่ายให้กับ คนที่นี่ทีนะ กระเป๋า อ๋อก็คือถุงผ้าแหละ ของแบบเขาเรียกนะของ
こんなマジック道具で何するんだよ。
คนที่นี่จะเอาอุปกรณ์มายากลไปทำอะไรล่ะ
前に予言について聞いてきたでしょ。
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะก็เกี่ยวกับเรื่องคำพยากรณ์ที่ถามฉันก่อนหน้านี้นะ
まずはそれについて詳しく説明しようか。
ตอนที่ฉันจะอธิบายให้เธอฟังก่อนแล้วกัน
いつからかフォンテーヌに
ฉันไม่รู้ว่าเริ่มแต่เมื่อไหร่นะในฟอนเทน
こんな予言がささやかれるようになる。
มีคำพยากรณ์หนึ่งที่ถูกเล่าลือกันมาโดยตลอด
フォンテーヌ人は皆、
ชาวฟอนเทนทุกคนเกิดมาพร้อมกับบาปไม่ว่าจะประเทศฟอนเทนอันยุติธรรม
生まれた時から罪を抱えている。正義の国フォンテーヌがどれほど審判を行おうと、
จะทำการพิพากษามายังไงก็ไม่สามารถลบล้างได้
それがフォンテーヌの海面が上昇し、
จนกระทั่งวันหนึ่งระดับน้ำทะเลของฟอนเทนเริ่มสูงขึ้น
罪を背負いし人々が海水に飲み込まれるまで。
ทำให้ผู้คนที่แบบรับบาปค่อยๆจมลงใต้ท้องทะเล
人々は皆海の中に溶け、
ท้ายที่สุดทุกคนจะ ละลายหายไปในท้องทะเล
水神は自らの神倉で涙を流す。
เหลือเพียงเทพแห่งน้ำที่ร้องไห้อยู่บนบัลลังก์
そうして初めて、
และจากนั้นบาปของชาวฟอนเทนก็จะถูกชะล้างออกไป
フォンテーヌ人の罪は洗い。
めちゃくちゃネガティブな予言だな。
เป็นคำพยากรณ์ที่หดหู่จังนะ
なんでフォンテーヌ人は
ทำไมชาวฟอนเทนถึงเกิดมาพร้อมกับบาปล่ะ
生まれながらにして罪を抱えてるなんて。
มันหมายถึงอะไรล่ะ
人々もいろいろと想像を巡らせててね。
ท่าที่เปรตหรอ ผู้คนต่างคาดเดาไปต่างๆนานา
一説には、
บางคนก็บอกว่า
フォンテーヌ人の先祖が海の力を盗んだせいで、
บรรพบุรุษของพวกชาวฟอนเทนอะขโมยพลังแห่งท้องทะเลมา
海が怒り狂ってるとか。
เพราะงั้นท้องทะเลจึงโกรธเคือง
別の説では、
แต่ก็มีคนบอกด้วยว่าเพราะชาวฟอนเทนได้ฟังคำเตือนของเทพแห่งน้ำองค์แรก
フォンテーヌ人が初代水神の忠告を無視したせいで、
เลยทำให้เทพบน
天空の島の神の怒りを買ったとか。
คาเดสเทียไม่พอใจเนี่ย
けど、フォンテーヌでは何事にも証拠が必要だ。
ยังไงก็ตามในฟอนเทนจำเป็นต้องมีหลักฐานสำหรับทุกเรื่อง
こういった説にも証拠がないから、
เมื่อไม่มีหลักฐานสำหรับการกล่าวอ้างพวกนี้ดังนั้นคำพูดเหล่านี้จึงถือเป็นเพียงการคาดเดา
全ては想像に過ぎない。
フォンテーヌ人ですら自分が何の罪を犯したのか知らないんなら、予言なんて無視すればいいじゃないか。
ในเมื่อชาวฟอนเทนเองก็ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำบาปอะไรเอาไว้ งั้นถ้าเพิกเฉยต่อคำพยากรณ์ซะก็ไม่เป็นไรนี่ไม่เห็นต้องตีตนไปก่อนไข้เลย
別にやましいことなんてない。
初めはみんなそう考えてたよ。
นั่นคือสิ่งที่ผู้คนในตอนแรก
でもここ数年、フォンテーヌの海面が実際に上昇し始めたんだ。
แต่ช่วงนี้ไม่กี่ปีที่ผ่านมา ระดับน้ำทะเลในฟอนเทนเริ่มสูงขึ้นอย่างมาก ทะเลค่อยๆกลืนกินความทรงจำของพวกเราเหรอ
すでに多くの場所が海の底へと変わり果てたわ。
สถานที่หลายแห่งได้กลายเป็นใต้ท้องทะเลไปตลอดกาล
それらの説を信じず、
ถึงหลายคนจะไม่สนใจ
ただの自然現象だって考えてる人も多い。
แต่ฉันมองว่าเป็นแค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติแต่ฉันกับครอบครัวก็รู้สึกว่าชาวฟอนเทนไม่ควรเพิกเฉยต่อการ
だけど僕や僕の家族からすれば、フォンテーヌの人々はこんな可能性を無視して、
เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมานะ
ただじっと死を待つ。少なくとも、海の近くに住んでる人は沈む前に引っ越すべきだ。
อย่างน้อยพวกเราก็หวังว่าผู้ที่อาศัยริมทะเล จะย้ายออกไปก่อนล่วงหน้า
だからこうして、
เพราะงั้นพวกเราจึงเริ่มแจกกระเป๋ามายากลแก่พวกเขาไง
みんなにマジックポケットを配ってるのさ。これはマジック道具で、
ในฐานะที่เป็นอุปกรณ์มายากล
高い収納機能がある。
กระเป๋ามายากลประเภทนี้มีความจุสูง
引っ越しの時、
ต้องเป็นประโยชน์สำหรับ
絶対に役立つはずだよ。
คนตอนขนย้ายบ้านแน่นอน
なるほど。
แบบนี้นี่เองอย่างน้อยก็เป็นการเตรียมตัวไปล่วงหน้าสินะ
転ばぬ先の杖ってやつだな。
なあ。あるいは絶対的な力のみが
อาจจะเป็นเพียงพลังที่มีอำนาจสูงสุดเท่านั้น
災害に抗うことができるのかな。
ที่สามารถต่อสู้กับภัยพิบัติได้
<laughs> どうだろうね。
ใครจะไปรู้ล่ะ ยังไงพวกเราต่างก็เป็นแค่คนตัวเล็กจ้อยนี่นะ
僕たちはあまりにも小さな存在だから。さて、手伝ってくれるなら、
เอาละถ้าอยากไปช่วยก็รบกวนเธอแจกจ่ายกระเป๋ามายากลพวกนี้แถวนี้หน่อยนะ
近くの人にマジックポケットを配ってくれないかな。
ไม่ต้องมาสนใจว่าพวกเขาจะว่ายังไง
なんと言われようと、無理やり押し付けてきてくれればいいからさ。
ยัดเยียดให้พวกเขาก็พอ ออกแนวบังคับนั่นนะ โอเคแจกมาใบปลิวจ้าใบปลิว ให้ทหารกันเลยที่จีนจะเล่นเราเนี่ย
それ、君たちも予言を信じ
ของนี้มันพวกเธอก็เชื่อเรื่องคำพยากรณ์กันเหรอ
<laughs>
<laughs> เอาคืนไปเถอะฉันคงไม่ได้ใช้หรอก
俺はいらないよ。
お前は予言を信じない派なのか？
ทำไมล่ะคุณเป็นคนที่ไม่เชื่อคำพยากรณ์เหรอ
いや、信じてるよ。
ไม่ใช่อย่างนั้นฉันเชื่อคำพยากรณ์นะแต่ฉันเชื่อในนิทานเรื่องอื่นหนึ่งเรื่อง
でもそっちじゃなくて、もう一つの神話の方を信じてるのさ。
อีกเรื่องหนึ่งด้วย
物語によれば、
ในนิทานเล่าว่ามนุษย์เคยอาศัยอยู่ใต้ทะเล
人々はかつて海の中に暮らしてて、
ไม่สามารถแยกห่างจากทะเลได้
海を離れられない存在だった。人々は陸上で暮らしたいと思った。
ต่อมาผู้คนต้องการใช้ชีวิตบนบก
やがて血管が発達し、海を体内に包み込んで
พวกเขาจึงวิวัฒนาการสร้างหลอดเลือด
陸に上がったってね。
และห่อหุ้มทะเลในร่างกาย เพื่อให้สามารถเดินบนบกได้
だから、たとえ海面が上昇して海に飲み込まれたとしても、
เพราะงั้นฉันเลยคิดว่าถ้าน้ำทะเลจะสูงขึ้นจน
ただ帰るべきところに帰ったってのと同じなんじゃないかな。
ท่วมผู้คนแล้วก็ แต่นี่แบบนั้นก็ถือว่าเป็นการกลับบ้านไปก็เท่านั้นแหละ
おお、
นี่มันที่แท้ก็เป็นเรื่อง
そんな説もあったのか。
เล่าแบบนี้อยู่ด้วยสินะแต่ว่าถ้าคน
でも、海に飲み込まれたら人は死んじゃ
จมน้ำก็ยังตายได้อยู่ดีนี่เนาะ
うんだぞ。
ยังไงคุณก็รับเอาไปเถอะนะ
やっぱりもらっとけって。
ああ、わかった。受け取ろう。俺はただ予言にある
เออก็ได้ก็ได้ ฉันจะรับไปเอง
人は海に溶ける
ฉันก็แค่คิดว่าผู้คนจะละลายหายไปใต้ท้องทะเลที่กล่าวไว้ในคำพยากรณ์ไม่ได้แปลว่าตายเสมอไปนะ
が死とは限らないと思っているだけさ。
โอเค ใครต่อ
君はかの有名な金髪の旅人だったのか。
ที่แท้เธอก็เป็นนักเดินทางผมบอลที่แสนโด่งดังนี่เอง
気づかなくて失礼したよ。
ก่อนหน้านี้ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นเธอขอโทษที่เสียมารยาทนะ
マジックポケットか。
กระเป๋ามายากลเหรอ พวกเธอคิดจะรอบคอบจริงๆนะ
用意周到なんだな。
เตรียมพร้อมไว้ใช่ว่าจะเสียหายเนาะ
確かに信じないより、それじゃ受け取っておく。
เงินฉันจะรับมันไว้แล้วกัน ฝากด้วยนะ อ้าวไอ้นี่น้อยน้อยเชีย หรือว่ามันคุยกับเราไปก่อนแล้วเลยน้อยได้ไม่มีปัญหาอย่างนี้เหรอ
急がなくてもいいのよ。
ไหนอันนี้บนเรือ ตัวอะไรเนี่ย อ๋อกับคนปกติ
これ
นึกว่ามีหูสัตว์
別にいらないよ。
โอ้ นั่นมันไม่เอาไม่เอา
たとえ予言が本物だとしても、
ฉันว่าคำพยากรณ์มันจะเป็นจริงแต่คงอีกนานกว่าจะมา
みんなを飲み込むほどになるのなんかもっと先でしょ。
ท่วมคนจนหมดนะ
人は今を生きないと。
การมีชีวิตอยู่คือการจดจำอยู่ในปัจจุบัน
この先もし何かが起こるなら、
และกังวลกับอนาคตอันมากมายนับไม่ถ้วน
起こった時にまた考えればいいよ。
それでもやっぱり受け取ってくれよ。
ยังไงก็รับไปเถอะนะเผื่อได้ใช้ประโยชน์เงี้ย
万が一。
うん、
เออก็ได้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 
わかったよ。ありがとう。
งั้นฉันก็ขอบใจนะ แต่หลักคือฉันอยากให้นายยืม
私はただ、引っ越すことは今の生活を捨てるのと同じだと思って、それが嫌なんだよね。
ถ้าจะให้ฉันย้ายบ้านคงเท่ากับการ สละชีวิตปัจจุบันไป ซึ่งฉันไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น ไงต่อคนไหนเตี้ย หมดแล้วมั้ง เลยแน่หมดแล้ว
もう全部配り終えたんだね。
เร็วจังเลยนะแจกหมดแล้วเหรอ
どうだった？
เป็นไงบ้างทุกคน
みんな、
ทุกคนต่างมีความคิดที่แตกต่างกันไปใช่ไหมล่ะ
自分なりの考えを持ってたでしょ。
ก็จริงนะ
ああ。でも災害が本当に起こった時には、
ก็นะ แต่เชื่อว่าถ้าเกิดภัยพิบัติขึ้นมาจริงๆหลายๆคนคงเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดเองนั่นแหละ
きっと今の考えを変える人も多いんじゃないかな。だから
それで、まだ他にやることはあるか？
มีเรื่องที่จะให้ทำต่อไหม
あとはもう最後の一つ。
ยังมีอีกเรื่องนึงกระเป๋ามายากลเป็นของที่ฉันไว้วัน
実はマジックポケットは、フォンテーヌ邸にある工房のオーナーが作ってくれてるんだ。
ในเวิร์กช็อป ของนายฟอนเทียน่ะไหนๆก็ออกมาแล้ว
せっかく行くわけだから、
ฉันเลยอยากไปเอาวัสดุกลับไปใช้ให้เยอะที่สุด
ついでに材料を持っていこう。
材料集めだな。
แล้วลองวัตถุดิบสินะแค่บอกพวกเราว่า
どんなものか教えてくれよ。人手が多ければ早く終わるぜ。
วัตถุดิบมีหน้าตายังไงก็พอ ยิ่งคนเยอะก็ยิ่งเก็บมันได้หลายหลายใบอยู่นะ
うん。君たちがいてくれて助かったよ。
เออ ก็จริงนะนี่มันไทยมันช่วยดีจริง
材料はドマリタイムフラワーっていう植物で。
港の東側の海辺にいっぱい生えてるよ。
หาเยอะคนเราแพ้ ก็จริงพวกเธอมาช่วยแบบนี้วัสดุที่ต้องการก็ มีชื่อว่าดอกโรแมนลี่พายไทม์นะ
さすがはプロの旅人。
ส่วนก็เป็นนักเดินทางมืออาชีพทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสุดๆเลย
仕事が早いね。こっちもいくつか積んでこれたよ。
ทางฉันเองก็เพิ่งรวบรวมเศษส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ほら、リネットもちょっとは手伝ってよ。
นี่เรเน็ต ครั้งหน้าเธอก็มาทำบ้างสิ
無理。今日は省エネモードだから。
เชื่อไม่ได้ วันนี้ฉันต้องอยู่ในโหมดประหยัดพลังงานตลอดเวลา
じゃないと、歌劇場での公演で
ไม่งั้นอาจไม่มีแรงเหลือไปเข้าร่วมการแสดงในโรงอุปกากร
元気出ないかも。
はあ、わかったよ。
เอ้ยเอาเถอะนะ
まだ公演まで時間はたっぷりあるんだけどね。
ทั้งที่ยังมีอีก นานกว่าจะถึงเวลาแสดงแท้ๆ
とりあえず、
แต่ในเมื่อตอนที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพวกเราก็กลับมีการ
ことは全部済ませたから、フォンテーヌ邸に戻らない？
กลับไปที่นครว่าการฟอนเทนกันเลยไหม
歌劇場に行く前にフォンテーヌ邸に行くのか？
เราจะแวะนครว่าการฟอนเทนก่อนหน้าที่ลงอุปกากรเหรอ
フォンテーヌの大都市フォンテーヌ邸、
เมืองฟอนเทนนี่ใหญ่ขนาดนี้ฉันต้องเที่ยวชมให้ทั่วซะแล้วสิ
ちゃんと見ておかないとな。
อ้าวแล้วเขาก็ ทิ้งเราอย่างนี้เลย
待った。見てあの子、
เดี๋ยวสิพวกเธอสังเกตเห็นคนนั้นไหมผู้หญิงนั้นนะ
あっちの女の子。
あの女の子がどうかしたのか？
ผู้หญิงคนนั้นทำไมอ่ะฉันไม่เห็นว่าจะมีอะไรเลยนะ
オイラ
いや、明らかにスリだよ。
ได้ยินชัดเลยว่าเป็นหัวขโมย
実はマジシャンの手法は
อันที่จริงที่มายากลกับปิดการขโมยของก็มีจุดที่เหมือนกันอยู่บ้าง
泥棒と似たところがあってね。どっちも人に見つからない前提で
พวกเรามัน
小細工を行うものなんだ。
ล้วนเป็นกลอุบายที่ทำให้โดยไม่ให้คนอื่นรู้ตัว
彼女の動きをよく見てごらん。
เธอดูการเคลื่อนไหวของผู้หญิงคนนั้นให้ดีนะ
あ、ほんとだ。
静かに。
เบาเสียงเลยสิ
彼女を捕まえる方法を考えよう。
พวกเราต้องหาทางจัดการอีกฝ่ายนะ
かなり警戒してるみたいだから、
แต่ดูฝ่ายนั้นระวังตัวใช่เล่นพวกเราแยกกันเคลื่อนไหวดีกว่า
二手に分かれて行動。君たちはあっちのリフトから上に先回りして。
พวกเธอไปดักตรงลิฟต์ทางนั้น
もし逃げるとしたら、
ถ้าผู้หญิงคนนั้นวิ่งหนีไปแล้วก็วิ่งไปทางนั้นนะ
必ずあの方向を通るはずだから。よし、それじゃあ行くよ。
เอาละลงมือเลย
リネが言ってたのってここだよな。
เรนเน่พูดถึงนี่ตรงนี้สินะ
あ、見ろ、
ไอ้คนนั้นไหม
あいつじゃないか。
เตรียมตัวหยุดเขาเร็ว
まずい、気づかれたか。
แย่ละเขาสังเกตเห็นพวกเราเหรอวิ่งไปทางอื่นแล้ว
違う方向に走ってた。どうしよう、
ทำไงดีต้องไล่ตามไป
追いかけるか。
หน้าที่ของพวกเราคือดักตรงทางตรงนี้นะ
うん、そうだな。
ก็จริงนะอีกฝ่ายอาจจะตั้งใจหลอกล่อพวกเราก็ได้
もしかしたらオイラたちを。
เราอยู่ครู่หนึ่งก็ไม่เห็นร่างของหัวขโมยอีกเลย
なんか、なん
ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยแฮะไม่รู้ว่าเรนเน่จับหัวขโมยได้หรือยังน่ะ
にも進展がないけど、リネのやつ、泥棒を捕まえられたかな。
ฉันว่าคงหมดหน้าที่ของพวกเราแล้วล่ะไปหาเรนเน่กันเถอะ
おう、行こうぜ。
ไปกันเถอะ
他になくなったものはないかい？
เช็คดูดีๆว่าไม่มีของอย่างอื่นหายไปแล้วใช่ไหม
いや、大丈夫だ。
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วของพวกเธอมากนะฉันไม่รู้สึกตัวเลยเนะ
助かった。全然気づかなかったぜ。それじゃ、俺はこれで。
งั้นฉันไปก่อนนะวันนี้ขอบคุณมากจริงๆ
本当にありがとな。
取られたものはリネが取り戻したのか？
หายมันกระเด็นนี่คืนของที่หัวขโมยเอาไปอยู่เหรอ
ああ、でも残念ながら、
อ่ะแต่น่าเสียดายที่จับหัวขโมยไม่ได้เขาโยนของที่ขโมยมาลงพื้นเพื่อดึงดูดความสนใจของฉันแล้วก็เผย
泥棒は捕まえられなかった。あの子、物を捨てて僕の注意を引いてね。その隙に一瞬で消えたんだ。
เพ่นหายตัวไปเลยนะ
その子が消えた大体の方向は見てたよ。
ถึงฉันจะเห็นทิศที่อีกฝ่ายวิ่งหาย
でも、
แต่นันเท้าพลิกฉันเลยต้องคอยอยู่ดูแลนะ
あの時お兄ちゃんが怪我したのか、リネ。
แอนเลนเน่บาดเจ็บเหรอ
大したことじゃない。
ไม่เป็นไรหรอกนะแค่เท้าพลิกนิดหน่อยตอนนี้ดีขึ้นแล้วล่ะ
ちょっとくじいただけさ。もう大丈夫。
お兄ちゃん、
พี่ถ้าทำตัวเป็นคนดีก็ควรใส่ใจดูแลตัวเองให้มากเลยนะ
善良でいるのはいいけど、もっと自分のことも気にかけて。
ไม่งั้นถ้าการกระทำ
公演に影響したらまずいわ。
มันกระทบการแสดงที่กำลังจะจัดขึ้นมาจะแย่เอา
<laughs> ごめんごめん。
<laughs> ขอโทษนะเลนเน็ต
許してよ、リネット。はあ、
คนต้องยอมรับว่าหัวขโมยคนนั้นฝีมือดีกว่าที่คิดจริงๆ
それにしてもあの泥棒、身のこなしがすごかったな。
เกินการคาดหมายเลยนะ
ちょっと予想、ま、少なくとも物は取り戻せたし、
แต่อย่างน้อยก็เอาของที่ถูกขโมยไปกลับคืนมาได้
完全敗北ってわけじゃない。
ไม่ถือว่าล้มเหลวซะทีเดียว
そんなにすごかったのか。
หัวขโมยไร้กาจขนาดนั้นเลยเหรอ
まあでも、
อย่างน้อยผลลัพธ์ก็ไม่น่าเลวนะ
結果は悪くなかったんじゃないか。
อย่างน้อยเลนเน็ตก็ไม่เสียแรง
リネの親切が。
เลนเน่นี่หว่าไม่ใช่เลนเน็ต
さて、ハプニングもこれでおしまい。
เอาละ เรื่องตรงนี้ก็จบแล้วพวกเรารีบไปนครว่าการฟอนเทนกันเถอะ
さっさとフォンテーヌ邸に行こうか。
โอเคปัญหาคือเราไปนครว่าการฟอนเทนไง
律令。
อ๋อใช้เรือ
これに乗ってフォンテーヌ邸に行くのか？なんか先進的な乗り物だな。
พวกเราน้องเจ้านี่ไปนครว่าการฟอนเทนเหรอ
フォンテーヌ人って本当に水を利用するのが得意なんだな。
เป็นยานพาหนะที่ล้ำยุคสุดๆเลย ทางฟอนเทนมีประโยชน์ จากน้ำเก่งจังเลยนะ
これは純粋船だよ。
มันคือเรือรางเนี่ย
フォンテーヌのすべての用地をつないでるんだ。
มันเชื่อมต่อกับสถานีที่สำคัญต่างๆในฟอนเทนไว้
これが結構便利でさ。
มันค่อนข้างสะดวกดีแต่นั่งนานๆก็แอบน่าเบื่อเหมือนกัน
まあ、道中の景色はほとんど変わらないから、ずっと乗ってるとちょっと退屈かも。
วิวทิวทัศน์ก็เดิมๆเพราะงั้นเลยอยากให้เพื่อนอย่างพวกเธอร่วมทางไปด้วยยังไงล่ะ
だからこそ、君たちみたい。
つまりお兄ちゃんは、私と一緒にいても退屈って言いたいの？
พี่จะถือว่า ถึงฉันจะคุยเป็นเพื่อนพี่ พี่ก็ยังน่าเบื่ออยู่ดีใช่ไหม
いやいや、そんなことないよ。
ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อย พี่ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะ
ほら、リネットは普段、
ดูสิปกติน้องก็เป็นคนพูดน้อยนี่นะ
口数が少ないでしょ。それにリネットと一緒にいるときは、なんだか旅っていうより、
แถมเวลาออกมากับเธอน่ะก็ไม่เหมือนกำลังไปเที่ยวเลย
家にいる感じがして。
เหมือนอยู่ที่บ้านมากกว่า จริงไหมล่ะ
そう。
เอาเถอะ
どこの兄ちゃんも
เป็นพี่ชายก็งี้แหละนะยังไงก็ต้องยอมรับน้องสาวอยู่ดีแหละ
妹にはかなわないみたいだな。
<laughs> そろそろ時間だ。
<laughs> ใกล้ได้เวลาแล้วล่ะ พวกเรารีบขึ้นเรือกันเถอะ
早く船。
บายขึ้นเรือ ใครเนี่ย โอ้ นี่มันคนรู้จัก
あらあら、
เอ๊ะนี่คุณเลนนี่นักมายากลชื่อดังกับคุณเลนเน็ตน้องสาวที่เป็นผู้ช่วยนี่
まさかあの有名な魔術師リネさんに、その妹で助手のリネットさん？
こんにちは。
สวัสดีไม่ทราบว่าคุณคือ
君を。
วิชั่นน้ำแข็งกับการถือกล้องอะนะ เราเคยเจอกันในกิจกรรมก่อนแล้วล่ะ
私はスチームバード新聞社の記者、
ชาร์ลอต จะเป็นนักข่าวจากสำนักข่าวเดอะสแตมปิดน่ะ
シャルロットよ。
ชื่อชาร์ลอต
はじめまして。スチームバード新聞社の記者だったんだね。
ยินดีที่ได้พบที่แท้ก็เป็นนักข่าวจากสำนักข่าวเดอะสแตมปิดนี่เอง
君たちの新聞社には以前、
ก่อนหน้านี้พวกเราก็จัดโปรโมทการแสดงผ่านหนังสือพิมพ์เดอะสแตมปิด
僕たちの公演の宣伝で
ของพวกเธออยู่บ่อยๆนี่นะ
いろいろと世話になって。
お会いできて光栄です。待って。
ยินดีนะ เดี๋ยวนะสองท่านนี้หรือว่าจะเป็นนักเดินทางที่ไม่ว่าเดินทางไปที่ไหนเทวัตก็สร้าง
そっちの二人はもしかして、テイワット中を旅しながらビッグニュースを作りまくってる旅人？
ข่าวใหญ่นะตึกตะลุงไปทุกที จะพูดแบบนั้นก็ได้เหรอ
すごい
เธอนี่สุดยอดเลยนะแค่มองปั๊บเดียวก็จำพวกเราทุกคนได้ทันทีเลยนะ
な。一瞬でオイラたちが誰なのか当てるな。君たちのことすら知らなかったら記者なんてとっくにやめてる。はあ、今日はなんて日なの。
<laughs> ถ้าขนาดพวกเธอยังไม่รู้จักฉันก็เลิกเป็นนักข่าวแล้วล่ะ วันนี้มันวันอะไรเนี่ยถึงได้เจอคนดังรวดเดียวหมดเลย
こんな大物たちとご一緒できるなんて。
หรือว่าเทพนักข่าวเริ่มเข้าข้างฉันแล้วนะ
記者の神から、そのシャルロットは
ทางงานชาลอตปกติเธอมักจะทำข่าวแบบไหนบ้างเหรอ
普段どんなことを報道してるんだ？ニュースの素材がないときは
ตอนที่ฉันไม่มีแหล่งข่าวอะไรใหม่ๆนะ
射撃場で最近審理された事件とかを報道してるわ。
ก็มักจะทำข่าวเกี่ยวกับคดีล่าสุดของอะไรของโดงอุปการกรอะไรแบบนั้นนะ
同じ内容でも
ขอแค่รายงานเรื่องเดียว
報道の仕方さえ工夫すれば読者の目を引くものになる。
จากมุมที่เจาะลึกพอก็สามารถดึงดูดความสนใจผู้อ่านได้เหมือนกัน
例えば、
ตัวอย่างเช่นการเขียนข่าวบอกเล่าวิธีนักต้มตุ๋นเคยใช้หลอกลวงว่าความรู้สึกของสาวๆทั้งหลาย
詐欺師がいかに女の子の気持ちをもてあそんだかとか、金融犯罪の犯人が
หรือการรายงานชีวิตอันรันทดของอาชญากรฉ้อโกง
過去にパン1枚で5 日間も食いつないだ経験とかね。
ที่อดีตต้องคอยกินขนมปังก้อนเดียวเป็นเวลา5 วัน อยากอ่านขึ้นมาเลย
とは言っても、私が追い求めてるのは独占的かつビッグな超仰天ニュースだから。
ถึงจะว่าอย่างนั้นก็เถอะแต่สิ่งที่ฉันตามหา คือข่าวด่วนข่าวเด็ดสกู๊ปใหม่ที่ใหญ่มโหฟ้าดินยังต้องสะเทือนต่างหาก
最近のこういう内容は私の才能を無駄遣いしてるとしか言いようがないわ。
แต่ข่าวที่เกิดช่วงนี้กลับทำให้พวกสวรรค์ของฉันมันสูญเปล่ามากเลย
あ、そうそう。
ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้
実はある事件をずっと追ってる
อันที่จริงฉันกำลังติดตามคดีคดีหนึ่งไม่สิ
の。いえ、
ควรเรียกว่าเป็นคดีต่อเนื่องมากกว่านะ
一連の事件といった連続少女失踪事件の。
หมายถึงคดีการหายตัวไปอย่างต่อเนื่องของหญิงสาวใช่ไหม
ええ。
ใช่
これはフォンテーヌで最も謎に包まれていて、
พอพูดถึงเรื่องนี้ฉันก็รู้สึกว่าเป็นคดีที่ลึกลับ
最も話題性のある事件よ。
และเป็นประเด็นที่สุดของฟอนเทนแล้วล่ะ
もし連続少女失踪事件が解決した時、
ถ้าเป็นข้อแรกที่เขียนต้นฉบับการข่าวปิดคดีการหายตัวไปอย่างต่อเนื่องของหญิงสาวเสร็จ
一番に記事を完成させて、
จะต้องได้ข่าวหน้าแรกบนหนังสือพิมพ์เดอะสตัมปิดแน่นอน
スチームバード新聞社の一面を飾ることができる。同業者はみんな涙を流して嫉妬するでしょうね。
ถึงตอนนั้นเพื่อนร่วมอาชีพต้องอิจฉาตาร้อนจนน้ำตาตกเลยละมั้ง
その時のために、
เพื่อวินาทีนั้น
もう素材は山ほど集めたわ。
ฉันจะรวบรวมข้อมูลมากมายให้พวกเธอ
あとは連続少女失踪事件。
ให้ พร้อมแล้วกัน การหายตัวไปต่อเนื่องของหญิงสาวเป็นคดียังไงนะ
一体どんな事件なんだ？犯人はまだ捕まってないのか？
จนตอนนี้ยังหาตัวคนร้ายไม่เจอเลยเหรอ
そうよ。
ใช่แล้ว
一件目に起きた少女失踪事件は、
คดีหญิงสาวหายตัวที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะ
なんと20 年前まで遡るわ。
คงต้องย้อนกลับไปที่ตั้งแต่เกือบ 20 ปีก่อนแล้วล่ะ
あの年代から現在まで、
ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะ
ある一定の間隔を空けて少女が失踪してきた。
จะมีหญิงสาวหายตัวไปอยู่เป็นระยะระยะ และหญิงสาวพวกนั้นก็จะ
みんな似たような年齢で、どれも痕跡はなかったわ。
ล้วนมีอายุไล่เลี่ยกัน แถมทั้งหมดยังหายไปอย่างไร้ร่องรอยอีกต่างหาก
さらに恐ろしいことに、
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ
失踪した少女は
ทุกวันนี้ก็ยังไม่พบใครที่เป็นหญิงสาวที่หายไปเลย
誰一人として見つかっていないの。その間に容疑者として逮捕された人も結構いるけど、
แต่ในระหว่างนั้นก็มีหลายคนถูกจับเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีหายตัวไปของหญิงสาวด้วย
逮捕からほどなくして事件は繰り返し発生した。
เป็นไปได้มาว่าผู้ร้ายมีมากกว่าหนึ่งคน
ええ、その可能性も十分あるわ。
อะ ที่เธอพูดมาก็เป็นไปได้อยู่ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม
何にせよ、すべての事柄には確かな真実があると
ฉันเชื่อว่าในทุกคนทุกคดีน่ะ
私は信じてる。
ต้องมีความจริงเพียงหนึ่งเดียว
そして、
ขอเอาชื่อปูเดิมพัน
真実は。
僕もそう思うよ。少なくとも、失踪した少女の家族には真実を知る権利がある。
ฉันเองก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกันนะ อย่างน้อยก็มีคำอธิบายให้กับครอบครัวของหญิงสาวที่หายไป
想像したことがあるよ。
ลองจินตนาการดูก็แล้วกัน
もしリネットが行方不明になったらってね。
ถ้าเรเน็ตหายไป ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร ฉันก็จะตามหาของเธอ
そんなことがあれば、
ให้จากนั้นค่อยมาคิดวิธีหาตัวคนร้ายแทน
僕はどんなことをしてでもリネット。
想像だけであってほしいものね。
อย่าจินตนาการแบบนั้นสิ บทสนทนาเดินต่อไปในเรื่องราวที่ก็ใกล้ถึงสถานีแล้ว อ๋อเขาทำสคริปต์แบบนี้เลยฮะ
そろそろ着くんじゃないか？見ろよ。
อ๋อกำลังจะถึงแล้วดูนั่นดิ แต่บรรยากาศสวยมากเลยนะ ตอนผมมาสำรวจเมืองฟอนเทนอะรางน้ำคือจุดชมวิวที่ดีมากเลย เนี่ย มันดีนะเอาตรงๆมาสวัสดีทุกคน อันนี้มันแยก แล้วก็เป็นตัวกลาง นี่แหละคือที่ที่ส่งพวกเรา
とても楽しかったわ。
ได้คุยกับทุกคนแล้วมีความสุขจัง
やっぱりこういった小さなサプライズこそ
ชีวิตก็ควรมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆแบบนี้บ้างเหมือนกันล่ะนะ
生活に欠かせないもの。オイラたちも楽しかったぜ。
พวกเราก็มีความสุขมากเผลอไปเดียวก็มาถึงสถานีแล้ว
気づかないうちに着いちゃったな。うん、この後もまだ取材があるの。
อ่ะ ฉันยังมี
そろそろ時間だから失礼するわね。
การสัมภาษณ์ต่ออยู่นะ ค่อนข้างจะกระชั้นชิด งั้นพวกเราแยกกันเลยนะ
うん、またな、シャルロット。
ไว้เจอกันนะ
<laughs> ええ、
ฮะ บ๊ายบาย
機会が。記者の仕事って大変そうだな。
งานของราคาที่นี่ก็ลำบากนะ
ところで、これからどこに行くんだ？
เอาละพวกเราจะไปไหนต่อดีล่ะ
その、
งั้นถ้าไม่รังเกียจก็ไปบ้านฉันไหม
もしよかったら、先に僕たちの家に戻ってもいいかな。
วัสดุที่รวบรวมก่อนหน้านี้ยังอยู่กับห้องฉันอยู่เลย
集めた。
うん、もちろんいいぜ。
จะรังเกียจได้ไงไม่มีทาง
フォンテーヌ邸は広すぎて、
งั้นพวกเราตามนายกลับบ้านไปก่อนละกัน ยังไง
オイラたちもどこから回ればいいかわからないしな。
ซักว่าที่ว่าการฟอนเทนก็ตั้งใหญ่แค่ตั้งขนาดนี้ก็ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนนะ โว้สวยแฮะ สวย ถือว่าเป็นการออกแบบเมืองที่สวยมากเลยอะ มันดูดีนะ โอเค งั้นวันนี้ก็จะแค่นี้นะครับผม เราก็มาถึงเมืองฟอนเทนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็หลักๆไม่มีอะไรมากนะครับผม รู้สึกว่าถ้าจะให้สรุปจริงๆเขาก็แค่อาจจะเป็นเรื่องของมุมมองนะ เขามองมุมมองที่นี่ว่าทุกอย่างคล้ายๆละครนะครับผม ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจใช้ได้ แล้วก็เทียบน้ำนี่ถือว่า ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะในเรื่องของ skill การหาเรื่องนะครับผม ก็ได้อยู่นะ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของ Genshin Impact ในวันนี้ ถ้าเกิดคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดด้วยนะครับผม แต่สำหรับวันนี้ผมคันดาสมะและ Genshin Impact ขอตัวลาไปนอนก่อนไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย
名前のまだない物語、駆け抜けた私たちの季節、青い光の乱反射で手を振る君が見えなかったよ。